วัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ หนวดลมโต๊ะทั้ง3ช่องทางด้วยนะครับ ทั้ง TikTok แอปสีแดงและแอปสีฟ้ากันด้วยเลยกัน วันนี้นะครับผมก็มีแนวทางตัวนี้มาฝากกันอยู่1คู่นะครับที่ห้ามไปเน้นใส่หนักนะครับก็มองไปที่คู่ของปารีส แซงต์ แชร์กแมงนะครับพบกับทางด้านของบาร์เซโลนาสำหรับคู่นี้นะครับผมขอแนะนำให้มองไปที่ปารีส แซงต์ แชร์กแมงกันได้เลยครับต้องบอกได้เลยว่าปารีส แซงต์ แชร์กแมงเองนะครับในเรื่องของฟอร์มและก็ในเรื่องของขุมกำลังนะครับเมื่อเปรียบเทียบของทั้งคู่แล้วนะครับถือว่าสูสีกันพอสมควรแต่ในเรื่องของความเฉียบคมเนี่ยปารีส แซงต์ แชร์กแมงนะครับดูจะเฉียบคมกว่าในเรื่องของการทำประตู และวันนี้ก็ได้เปรียบในการเล่นในบ้านด้วย ซึ่งในเรื่องของกระแสเองนะครับเมื่อเปรียบเทียบแล้วเนี่ยกระแสภายในนะครับวันนี้ปารีส แซงต์ แชร์กแมงนะครับน่าสนใจมากกว่า ผมจึงมองว่ามีโอกาสครับที่วันนี้ปารีส แซงต์ แชร์กแมงนะครับที่ได้เปรียบในการเล่นในบ้านเนี่ยน่าจะเก็บชัยชนะก่อนได้อย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นแล้วสำหรับคู่นี้ก็มองไปที่ปารีส แซงต์ แชร์กแมงกันได้เลยครับและส่วนใครนะครับที่อยากได้แนวทางมากกว่านี้นะครับที่ให้มากกว่าและนอกเหนือจากตัวหน้าช่องก็ตามมาเจอกันได้ในครอบครัวเลยนะครับง่ายๆเลยทางเข้าอยู่หน้าโปรไฟล์ใต้รูปโปรไฟล์นะครับจะมีทางเข้าอยู่จิ้มเข้ามาได้เลยครับรับรองครับว่าในครอบครัวสดชื่นอย่างแน่นอนก่อนจากกันในวันนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับเชียร์บอลด้วยความสนุกแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ